วิดีโอไลฟ์สดของป้าหลนคนขยันเนาะ มื้อนี้ก็ตักเข้มเบยเข้มไว้ฮอนเบยให้เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยอีมาไลฟ์สดพูดคุยกับพี่กับน้องเนาะกับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ป้าก็อีตอบทุกคำฮ้อนๆมื้อนี้นะจ๊ะนี่ ไป ตักอันนี้มาทันได้ตีมันน้อยเดียว กำเดียวเมื่อย นี่ป้าพามาเบิ่ง สำหรับคนที่เบิ่งย้อนหลังเด้อจ้ะ เข้มเอ่อเข้มสามสิบซอบ ตั้งไว้ในอันใดแห้งแล้วก็เก็บเข้า อย่าไปตากหันเรา ไว้ปีเนาะถ้ามันซอกอยู่เราซื้อมา การ เฮ็ดไม้กวาดตลอด การ เฮ็ดไม้กวาดตลอดทั้งปีเราต้องเก็บต้องดูแลมันอย่างดีจ้ะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดไม้กวาดกันต่อเนาะจ้ะ มาเฮ็ดไม้กวาดกันเนาะ ส่วนหลานมาเฮ็ดก็บ่มาส่วนหลานมา หลานชายมา เข้ากล้องก็บ่มา เดี๋ยวมันอันนี้ก็ต้องจับเป็นลูกๆไว้ก่อน สำหรับผู้ใดว่างอยู่ ก็เข้ามาทักทายกันเด้อ จับแคมไว้ก่อน สวัสดีทักทายเด้อจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามาเนาะมื้อนี้ก็โอกาสดีได้มา เฮ็ด ไม้กวาดอีกใหม่พอดี เอฟ ซี พอดีลูกค้า โทรมาเมื่อเช้านี้ สวัสดีกับผู้ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของป้าเด้อจ้ะ เฮ็ด ไม้กวาดให้ ลูกค้าก่อน โทรนัดที่เอามือ สองสามมื้อนี้หันอีทันบ่เนาะ ป้าเฮ็ดให้ลูกค้าก่อน ก่อนอื่นก็มาจับไว้ก่อนเนาะ เออมี เอฟ ซี คนหนึ่งที่ทักมาว่า ใส่จักกำต่อด้ามหนึ่งว่าซั่น อันที่เป็นกำกำซะนี่สวัสดีกับสิบห้าท่านที่เข้ามาเนาะจ้าเนาะ เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของป้า ตั้งไม้กวาดเบยแล้วฮอนแล้วก็มานั่งสะเบยแล้วมาเฮ็ดนั่งเฮ็ดไม้กวาดก่อน <laughs> เฮ็ดแบบนี้ ยี่สิบอันเด้อจ้าเฮ็ดเป็นลูกๆไปแบบนี้ยี่สิบอันได้ด้ามหนึ่งจ้ะ สวัสดีสวัสดีกับยี่สิบเจ็ดท่านจ้า เข้ามาเบิ่งไลฟ์สด การเฮ็ดไม้กวาดของป้าเนาะ อันเขาซื้อแค่มาแล้วมันมีอันแข็งๆแบบนี้เขากะเนาะแค่กระสอบมันรวมมาเขาก็ต้องมา สวัสดีกับผู้ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของป้าเด้อ นางสะเบยกะ ดีเบยแล้วก็ต้องเฮ็ดไม้กวาดต่อเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา ส่วนล้านมาเข้ากล้องนำก็บ่มา จับแก้มก่อน แต่เช้ามีเป็นอึมครึมคือฝนอีตก พอช่วยมาจะมา มีแดดแดดฮ้อนแคมแห้งดีจังนะเนาะ ค่ำๆจะ แดดล้มแล้วก็อีได้ไปเก็บแคมเนาะ เก็บแคมเข้าในล้มเข้าในโกดังไว้ก่อน เอาไว้เฮ็ด ทั้งปีจ้ะ <laughs> เข้ามาแล้วก็ ทักทายกันเข้ามาเด้อจ้ะ ป้าเฮ็ดไม้กวาดให้เบิ่ง แม่ป้า อยู่หังน้องไผ่เบิ่งบ่น้อ <laughs> แล้วก็ มี เอฟ ซี อยู่ แถวทาง ป้ายังก่อนเมื่อที่ส่งไปเมื่อวานเนี่ย ป้าลำไยป้ายังก่อน ลืมแล้วก็ไล่คนให้เนาะไล่คนแล้วก็จำบ่ค่อยได้จ้ะ <laughs> เท่ามาแล้วความจำบ่ดี ล้านมาห้าก็บ่ยอมเข้ากล้องนำไปบ้านจ้อย ทันบ่เนาะวันพุธนี้สี่สิบอันนะ บ่ได้จักอันเทีย ว่าแต่คนแก้มไปใส่แดดอยู่ จับเป็นแบบนี้เด้อจ้าให้มันได้ยี่สิบอันเนาะจังค่อย อันเฮ็ดเนาะ มันจังว่าดีเนาะไม่ควันจังว่าจังใหญ่ดีจ้ะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์ให้เด้อจ้ะ <laughs> เบิ่งอยู่ห่างใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ เข้ามาทักทายมาถามกันเนาะ เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็คอมเมนต์บอกแด่ <laughs> งานไม้กวาดก็เป็นงานละเอียดอ่อนเนาะแล้วก็เป็นงาน บ่ค่อยมีไผอยากเฮ็ดปานใดเนาะ น้อยคนน้อยที่สนใจแบบนี้ บางคนใจบ่เอาก็บ่เฮ็ด <laughs> บ่เอาดีๆ ใจบ่ติดเนาะ แช่แคมไว้ดิ บ่ได้เฮ็ดจนหน้าออกดำ มัวแต่งมกับแคม ตากแดด คันบ่ใส่น้ำมันซ้ำแข็งเนาะมันแข็งแล้วมัน ดึงบ่แน่นจ้ะ บางคนก็ถามป้ามาว่าแคมกิโลเท่าใดหั้นป้าบอกให้หั้นป้าขอตอบในทางแชทเด้อจ้ะทาง ทาง อัน YouTube นี้มันบอกกันบ่ได้จ้ะ เพราะว่า YouTube มันครั้งมันไล่เดือนไล่ปีแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละเวลาแต่เอิดแต่ละปีก็ อันราคามันบ่คือกันเนาะราคาบ่คือเก่าเนาะ ผู้ใดอยากได้แคมน้ำป้าก็ทักมาทาง แชทเด้อจ้ะแชทมาทักมาทายมาถามเนาะ แชทมาทางเพจป้าหลนคนขยันเด้อจ้ะ ได้ยี่สิบอันละเฮ็ดก่อนเนาะ สวัสดีครับอยู่ไสครับคือเว้าเลยอ๋อ <laughs> อยู่นครไทยจ้าอยู่นครไทยเนาะเขตนครไทยมันอยู่ติดต่อกับอำเภอด่านซ้ายเนาะก็เลยเว้าลาวจ้า <laughs> เว้าลาวเว้าเลยเนาะจ้ะพี่น้องกันเนาะให้เลยก็เป็นพี่น้องกันจ้ะ <laughs> แม่พ่อแม่อพยพมาจากทางเวียงจันทน์เนาะ ก็เลยเว้าลาวจ้ะ <laughs> แม่ของป้านี่เป็นคนเวียงจันทน์เนาะมา มาหลายปีแล้ว มาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีบ่ได้กลับไปบ้านจักยาเฮาเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะใจน้ำไม่หึงแล้วอีกผูกคนเนาะ บ่ได้เห็นไม้กวาดสามสี่มือแล้ว ตั้งแต่งมแคม เฮ็ดไม้กวาดคือกันติจ้า <laughs> บางบ้านก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะบางบ้านก็ใช้เชือกเย็บเอาเนาะ ของป้าบ่ได้ใช้เชือกเย็บจะเอา เอาเส้นเส้น เขาเอิ้นเส้นมันหยังของละ มันเอาแทนหวายเนาะแต่สมัยก่อนเอาหวายเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนเอาเอาหวายมา เหลาเบนๆแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็เอามาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวนี้บ่มีหวายแล้วก็เลยต้องเอา เอาเชือก มาเฮ็ดแทนก็อีเป็นเชือกเส้นใหญ่เนาะ อันนี้มันเชือกเส้นอ่อนเนาะ ป้าอีเฮ็ด บางคนเขาเฮ็ดเขาอีมัดอันนี้จองไว้ให้มันเป็นโค้งเอาเองเนาะแต่ว่าป้านี่เฮ็ดแล้วมันบ่บ่ต้องท่าไป ไปดัดให้มันโค้งเนาะ เฮ็ดตรงนี้ให้มันอ่อนๆเอาจักหลายๆเนาะจักหลายๆเทียจ้ะ แล้วแต่ความหน้าบางของไม้เนาะ มือสวยอีใส่ถุงมือก็ฮ้อนเอาซะ ก็กับต้องทำได้มัดกับย่างเนาะเดี๋ยวมันเลี้ยวเข้ามาแล้วมันก็แน่นเองจ้ะ บางคนหัดไม่เอาวางมาปลายไล่ก็ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหลุดเนาะจ้ะ แต่อันนี้วางให้มันเกึ่งกลางเนาะอยู่ทางนี้ครึ่งนึงอยู่แปลงนั้นครึ่งนึงมันเกึ่งกลางดีๆเนาะจ้ะ เกึ่งกลางดีแล้วก็ มันอีบ่หลุดผู้หัดใหม่นั้นเฮ็ดบ่เน้นเทียนั้นเฮ็ดไปเฮ็ดมา ไปทางปลายจ้ะ เส้นนี้มันก็อีเลี้ยวเข้ามาทางในมันก็อีพับเข้ามาแบบนี้เนาะ มันอีพับเข้ามาทางในที่ มันก็อีเสียงส้นพอดีเนาะ เสียงส้นแล้วก็อีนี่ บ่มีส้นเหม็นเนาะ ส้นมันก็อีเลี้ยวเข้ามาทางในพี่เรื่อยๆจ้ะ อยู่เขตติดต่ออำเภอด้านซ้ายก็เลยเว้าเลย <laughs> แต่สำเนียงก็อีเพี้ยนกันจักหน่อยเนาะทางเที่ยมา กับทางลมเนาะ ให้ลูกมัน ตรงกันมาเรื่อยๆเนาะ น้ำใส่จังหน่อยกัน แข็ง มันช่วยมัน แข็งแห้ง เอ๊ะลมพัดอันนี้ดัง บ่เศร้า เสียบกันนะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิป ถ่ายทอดเอ่อถ่ายไลฟ์สดของป้าเนาะ อัน ที่เป็น ที่เป็นฟุตซะนี่ก็เอาไว้เอาก้านมันเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าป้าอีเอาก้านมันเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเฮ็ดไว้ก็บ่พอกันเอาก้านเฮ็ด เอามาเฮ็ดก็เอาไปอ่ะ <laughs> เอาบ่ต้องห้าด้ามบ่ต้องเอามาด้ามไม้ไผ่เนาะเอาเป็นก้าน ก้านของเขาหั่นเนาะก็มัดแน่นๆเอาจ้ะ แข็งแห้งจ้ะ บีบน้ำใส่กัน อยากได้แคมอยากได้เสียกเอออยากอยากได้เสียกนำเอาไปหัดเฮ็ด อันนี้เส้นหนึ่งเฮาเฮ็ดซ่องวาเครื่องเนาะ แล้วก็ผ่าเครื่องเนาะจ้ะ เส้นหนึ่งได้ได้ไม้กวาดซ่องดามจ้ะ เอา เฮ็ดไปจั่งนี้แล้วมันก็อีโค้งไปเรื่อยๆเนาะ เข้ม เข้มแห้งเลย เฮ็ดให้ ดึงบ่แน่น ดึงบ่อยู่ ถ้าเราดึงบ่อยู่แล้วมันอี เฮ็ดให้ห่างได้เนาะ ต้องเข้มเปียกๆ เข้มเปียกๆจัง แช่ไว้แต่เมื่อวานอันนี้มันลมพัดแล้วมันแห้งอ่ะ ดึงบ่ฮัด ขี้ลายจังเลยอันเนี้ยห่าง <laughs> อ่าขี้ลายแท้ไปนะฮัดเฮ็ดไหม ดึงไปดึงไปมันก็อีงอไปจ้ะ เสียกคือสั้นแล้วแท้เนี่ย ได้ห่าง มันบ่เมินเนาะ คือมันบ่ฟืดเนาะมันบ่เปียก ออก นี่ก็อ่านแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ โอ้ได้ยี่สิบอันแล้วอะ ได้ยี่สิบอันแล้วยัง ก็ใหญ่เดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ได้ต่อเสียกก็ได้เสียกสั้น <laughs> อันนี้ได้ต่อเสียก คนห้าเทศไหมแล้วว่ามันห่างมันห่างนั้นปิดซะเนี่ยนะ มันห่างเพราะว่า เรา เอาแซ่แค่บ่อ่อน แซ่แค่บ่อ่อนแล้วอีเฮ็ดให้ ดึงบ่แน่นแล้วมันห่างเนาะ ถ้าแค่อ่อนๆเปียกๆอ่อนๆนี่มันอีดึงนั่นดี ดึงแล้วมันอยู่ดีเนาะ สโลปอะส้นกัน โอ้มีดกระบอกผม นี่เราก็ไปทาขี้สีขี้ยางเอา เอาขี้สีผสมขี้ยางทาให้มันแน่นเนาะ เอาเชือกมาต่อก่อน เอาเชือกมาต่อ ต่อเชือกก่อน วิธีต่อเชือกเราก็ เอา เชือกนี่แย่เข้ามา บ้งเฮาอันนี้ นี่ทาบอันนี้ แล้วเราก็พับปลายนี้มาเนาะ เป็นปึ๊บ โอ้บ่มีคนทายให้เนาะ มันมีผู้ทายให้ยังว่าอีอีเห็นเนาะ เงียนสัตว์ <laughs> แค่เออไม้กวาดอันนี้คือลายจะห่าง ปนะคนหัดเฮ็ดใหม่ ว่าขี้ลาย ขายบ่ได้ดอกอันเนี้ย ด้ามมันอันนั้นด้าม แข็ง จะเฮ็ดใหม่กัน พอดีเป็นเคาะ ที่ลายอัน สีน้ำเสร็จแล้วก็ยัง แห้งอยู่ เพิดพัดลมไว้ พัดลมใจขุน ได้ฮ้อนให้ ไปตากแดด เอาแคมตากแดดมาก็เดี๋ยวฮ้อนแล้วแท้วะ นี่ต้องอีได้ไปเก็บแคมแล้วนะ แดดบดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวลงไล่ไปเก็บเข้มก่อนคือเมิดมาคือคนอีตก เมิดมา <laughs> ยันเก็บบ่ทันเข้มไล่ เข้มไล่ก็ยันเก็บบ่ทันผู้เดียวเนาะ เอาเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บด ว่าฝนอีตกมืดมาแต่ว่าแดดออกมาแล้ว สงสัยเมฆบัง เมฆไล่ จบไลฟ์ไปก่อนเนาะลงไลฟ์ไปก่อนเด้อจ้ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็